ขณะนี้คุณกำลังรับชม กินทุกที่ช่องนี้มีแต่ของอร่อย อยู่ที่ร้าน ร้านหรือห้าง ดองกี้
DON DON DONKI
ดองกี้สาขาซีคอนสแควร์
อืม
อยู่ชั้นล่างสุดเลย
เหมือนมาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเลยนะ
เขามาเปิดสาขาใหม่วันนี้ผัวพามาญี่ปุ่น โอ้ย
ประเทศญี่ปุ่น
มาเปิดหน้ากากกินในห้าง
อืม ไม่เป็นไรหรอกเราอยู่ญี่ปุ่น มันมีความปลอดภัยสูง
อายงอะไรนะ
อายุงอายิง
ไม่ใช่อายงเนี่ยอายงนั่นเป็นของเกาหลี
อ่า
อันนี้มันญี่ปุ่น
อืม
อันนี้มันดองกี้
อืม
ดองกี้เนี่ยที่เราเคยเห็นก็คืออยู่ที่สาขาทองหล่อเรายังไม่เคยไป <laughs> แต่ว่าสารแนมาถึงสาขาซีคอน
เออ
คือ
ไหนๆก็มาแล้ว
ไม่ค่อยได้มาอะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าส่วนมากจะซื้อกลับไปกินบ้าน
เออ อ่า
แต่พอดีช่วงนี้ก็ช่างมันเถอะ
อืม
ที่นี่เขาดีอย่างหนึ่งก็คือเราสั่งอาหารมาเราซื้ออาหารมาแล้วเราจ่ายตังค์แล้วใช่ป่ะ
อ่า
เราก็เอาเข้าไมโครเวฟได้เลย
มากินได้ อ่า
เนี่ยคือเวฟหมดร้อนๆเลย
อ่า โอ้
อันนี้เป็น ซูชิ อะไรนะ อะไรวะเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าไม่ค่อยมีความ ไอ้ที่ทางนี้
ซูชิมั้ง
อืม
มันคือซูชิ
อืมเดี๋ยวต้อง
มันจะเป็นเส้นๆมา
บีบไอ้นี่ใส่หน่อย
ไม่กินหรอกวาซาบิอ่ะ
อ่าก็บีบ
มันจะเป็นเส้นๆมาอันนี้เป็นซูชิปลาไหล พอเขาหั่นเสร็จก็เก็บตังค์เขาก็คิดตังค์เลยทุกที่เป็นของกินเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นยากิโซบะแล้วก็เป็น
อืม
อะไรเนี่ยหมูทอดเหรอแล้วก็เป็นทาโกะ
อืม อืม
แล้วตัวนี้ก็คือไก่คาราเกะไก่คาราเกะก็คือเนื้อไก่เนื้อไก่ล้วนๆแล้วทอด
อืม
ส่วนอันนี้เป็น เป็นอะไรวะ เดี๋ยวมันเหมือนเป็น เขาเรียกมันว่าอูด้งวิท ชลิมคือกุ้งทอดอะ
เราต้องเอา
แต่ว่ามันจะมีน้ำซุปอยู่ข้างล่าง
น้ำซุปอ่าน้ำซุป
เราจะต้องเอาน้ำซุปไปเวฟ คือมันกินเย็นก็ได้กินร้อนก็ได้แต่วันนี้เราจะเอากลับไปกินบ้านเพราะว่ามันไม่สะดวกกินที่นี่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็กินอันนี้แล้วกันนะกินซูชิ
อ่า
แหมผัวอยากให้กินวาซาบิเหลือเกิน
ไง
อร่อยนะ เป็นหน้า
คือ
น้ำปลาไหล
บรรยากาศมันได้มันก็เลยดูแบบ
เออ
น่ากินหน่อย
บรรยากาศเหมือนอยู่ญี่ปุ่นแต่ไม่เคยไปหรอกญี่ปุ่นอ่ะ
อืม
อันนี้เป็นซูชิปลาไหล คือจะบอกว่ายังไม่ได้ใส่วาซาบิไม่ได้ใส่
อะไรเลย
อะไรอะไรเลยก็อันนี้ ส่วนอันนี้เป็นแซลมอน
ซิมอน
แซลมอนเนี่ยเส้นละหกสิบเก้าบาท
อืม
แซลมอนเนี่ย เส้นละหกสิบเก้าบาท
อืม แกะ
แต่ไงวะ
ฉีก <laughs> ดูลงไป โอ้
อุ้ยทำนิดเดียวพอ เดี๋ยวขึ้นจมูก ไม่ใช่สายซาดิส ปกติไม่กินของดิบนะแต่วันนี้แบบไหนๆเราก็มาถึง ญี่ปุ่นแล้วเราก็เอาซะหน่อย
ญี่ปุ่นแล้วอ่า อืม
อืมวาซาบิอ่ะ
คือจมูก
อืม
อวนอยู่ในจมูก
วาซาบิขึ้นจมูก ขึ้นจมูกมากเลยขึ้นสมองด้วย อืมอืม ตัดด้วยของทอดซะหน่อยอันนี้เป็นไก่คาราเกะกี่บาท
หลายร้อยอยู่อะกล่องนี้ก็
อันนี้เจ็ดสิบเก้าบาท
อืม
มีทั้งหมด มีทั้งหมดหกชิ้นใหญ่ๆเป็นไก่เนื้อไก่ล้วนๆแล้วก็ทอด อืมแล้วอร่อย อืม
โอ้น่ากินนะ
อืมควันเกลือ
อืม
เห็นไหม
เฮ้ย เอาไหม
กล้องมือถือห้าพันเก้าเห็นไหม อืม
ชัดเจน
อืมอืม
อืม
ส่วนอันนี้เป็น แบบรวมนะเป็นยากิโซบะ
อืม
แล้วก็เป็นหมูทอดมั้ง
อืม
แล้วก็เป็นทาโกะ ทาโกะในดูทรงน่าจะร้อนอันนี้เป็นเซตรวม อันนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
อืม
ก็ได้สามอย่าง คือไม่ได้ไปญี่ปุ่นก็มาหาเสพบรรยากาศเอาที่ดองกินะ
อืม
ตอนแรกว่าตั้งใจว่าจะมากินมันม่วง
อืม
มันม่วงเผาไก่ติมทีนี้พอเดินเลยเถิดเข้ามาข้างในเนี่ย คือมันตะเลิดแล้วอะ คือละลานตาไปหมดทุกอย่างดูเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อืม
อันนี้มันจะประมาณนี้นะเวลาผ่า
อืม ปึ๊บ โอ้ ไง
อร่อย ข้างในเป็นหมึก หมึกแบบ
บรรยากาศบรรยากาศมันได้ด้วย
คือ ถ้าใครอยากจะมาเสพบรรยากาศญี่ปุ่นนะแนะนำให้มาดองกินะ
อืม
ซื้อเสร็จแล้วก็มาเวฟนะมาเวฟเสร็จก็เอามานั่งกิน
กินได้เลย สบายสบาย
จะได้ยินเสียงตลอดเลย
อืม
นั่งหาให้ร้านได้นะคะอร่อยมากเลยค่ะ เป็นกุ้งอ่ะข้างในอ่ะ อืม อร่อยมาก โอดงโอเด้งเลยเขามีนะ เดี๋ยวคราวหน้าเขามากินนะ
อืม
อืมอันนี้ก็เป็น ยากิโซบะ
โอ้โหเส้นได้เลยอ่ะ
คือเอามาเวฟเนี่ยมันจะน่ากินกว่าไง
ใช่
อืม ดีเลยอ่ะ
ฟิน
คุณ ถ้ามีโอกาสก็อยากไปนั่งกินที่ กรุงโตเกียวนะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีโอกาสก็กินที่ซีคอนสแควร์ไปก่อน ส่วนอันนี้ก็ ที่เป็นอุด้งเนี่ยแล้วกลับไปกินทำมากินที่บ้านร้อนๆ ขณะนี้คุณกำลังรับชมกินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะมาเดินเล่นที่ห้างดองกิ ร้านดองกิ เขาเรียกอะไรดองกีดองกีเหรอ
อืม
DON DON อ๋อเขาชื่อ DON DON DONKI
อ่า
พอดีมันมีป้ายเห็น
ที่ซีคอน
สาขาซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์
เออ ชั้นใต้ดิน
วัวอยู่ชั้นใต้ดินสุดเลย มาเสพบรรยากาศญี่ปุ่นกันนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ
เดี๋ยวพาไปดู
อร่อยมากค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศญี่ปุ่น
มาบรรยากาศ
ฟินฟินกำลังฟิน จ้า เอ็นกวะอร่อยมากๆจ้า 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 จ้า เอ็นกวะอร่อยมากๆจ้า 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 เอ็นกวะอร่อยมากๆจ้า